พี่ราชาตบคอมมากี่คนละ
พี่บอก พี่ตบ
พี่ราชาตบคอม
พี่ตบคอมมาละ
หลายคนแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพชร
ตบแบบเจศูนย์เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเองก็โดน คือแบบ เออนี้ได้ถ้าเองชนะก็พี่ก็ไม่ได้อ้างอะไรนะเพราะมันเป็นรหัสพี่ไง
อ๋ออันนั้นก็หลานพี่ราชาเลย
แต่ยิงมันก็มีรหัสพี่อะถ้าพี่แพ้ก็ไอ้ยิงน่าจะเอารหัสพี่ไปเล่นนะไอ้คนในดิสอะ
โอ้ยติดปิง
แบนสแนปแบนสแนป
โอเคโอเคครับโอเคครับขอโทษครับ
แบนสแนป
อ๋อเบียนบักดิ
เออ
เอา โคตรไวเลย
ยิงน้องพี่บอกให้ยิงยิงดีน้อง เพื่อนพี่มันแบบไม่ไหวเลยอะเพื่อนพี่มันทำอะไรวะ
อืม
แปลกๆแล้วแม่งเหมือนจะโปรนะไอ้เชื่อ ปกติพี่ตบความมาความมันไม่คมขนาดนี้ไง
อ๋อ
ใช่ใช่ เอาเองอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เดินตรงไหน ว่าแต่พี่ชายคนนี้มันก็เกินไป
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยเรื่องโป๊ผมพูดเลยผมรู้ตัว ไอ้เจ้าพี่ก็บอกแล้วว่าเอามือถือมาเล่นกับพี่พี่เองจะเอาคอมมาเล่นทำไมวะน้อง
ฮะเอาเพชรราชาบอกตบคอมมาหลายคน
พี่พูดตอนไหนพี่ยังไม่ได้พูดเลยพี่บอกว่าพี่ตบมือถือมาหลายคนแล้ว
อ๋ออ๋อหูฟาดหูฟาด
เองก็เอาพี่เกินน้องอ่ะ
อืมผม
ก็
โคโนไง
โอโน
ใช่
โอเค
พี่ราชาก็เหมือนพี่ราชาไม่ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ย25แล้วเหรอวะ
อืม
ทำไมเวลามันผ่านไปไวจังวะเหี้ย
ยิ่งกูโดนความตบอะเพื่อน มันจะคมเกินไปหรือเปล่าคอมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คมนะ เฮ้ย
เฮ้ยได้คืนแล้วเว้ย
ผมออนให้หรือเปล่า
โดนพี่คืนแน่วันเนี้ยเชื่อน้อง
อือหือ
พี่เหลี่ยมพี่มี skill เอามาเหลี่ยมเองอะ
ไอ้เหี้ยเลือด130 230
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงนัดเดียวตายอีกเหรอวะกูถามตรงๆเหอะ มันเล่นทองเหรอมันต้องเลือดเท่าไหร่วะเฮ้ย
เต็มเม็ดไงเพื่อนเลิฟ
แม่งเต็มเม็ดแต่กูร่วง ไม่รู้ก็เลือดมันเพิ่มขึ้นมาแล้วอะ แม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย เฮ้ย
สคริปต์ สคริปต์เลย
มาวะแอนนายจามันพอได้อยู่วะมันก็เอาอยู่นี่หว่านายจา
ต้องควงเป็นงูอะเหี้ยกลัวงูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย2 เมตรนะ2 เมตร2 เมตร
เฮ้ยน้องจะยิงพี่ทำไมอะพี่ตั้งไอวออยู่อ่ะ
เอาแล้วพี่ได้ใช้จะตั้งไอ้วอทำไมล่ะ แฟนเรียกแฟนเรียกเรียก
เฮ้ยบอกว่าห้ามแนบหนาเหลี่ยมเห็นไหม
ไม่ได้สแนปครับ โอ้ย หัวแต่เม็ดไม่ตาย
ใช่เหรอเองยิงกันเหรอ เองยิง ไปดูเชียงก่อน เฮียพี่ว่า7-4ว่ะ
ใครเจ็ด
เองเล่นโปรใช่ไหมไม่งั้นเองไม่โปรแบบนี้หรอก
ใช่ใช่เนี่ยผมมีโปรหายตัวแล้ว อ่ะผมไม่เจอดิ
ได้
เฮ้ย เอาจะยิงทำไมอ่ะเหลี่ยมเกินอ่ะ
ไม่ก็เองบอกไอ้พี่หายเองไม่เจอ
อุ้ยไม่ตาย
เว้ย แป๊บแป๊บแป๊บพันยาแป๊บ แล้วจะยืนรอทำไมน้องแล้วจะยืน
ปิดคลิปให้หน่อย
มีคลิปอะไร
คลิปไงปิดคลิปให้หน่อย
ใครใครอะไรพี่ไม่ได้เล่นยิ่งบอกเขาดิ ยิ่งเล่นต้องปิดคลิปดิเพื่อน
เออพี่ยิ่งปิดคลิปให้หน่อยดิพี่ยิ่ง ก็คลิปนี้ก็
นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
พี่นาจาก็แพ้นะดู เดี๋ยวพี่นาจาจะสร้างอีกในคลิปหน้า
โอเคยัง
เดี๋ยวจะตบให้ยับกว่านี้หรือว่าจะโดนเขาตบกลับก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่า skill นี้แม่งไม่ดีเลยว่ะโอ้
เจอกันคลิปหน้าคนดูบาย
ว่า skill อะไรมาดีวะ